สวัสดีค่ะ ตามใจแม่ครัวค่ะ วันนี้มาทำแกงส้มมะละกอใส่กุ้งสดกันนะคะ ไม่คาว รสชาติกลมกล่อมกำลังดี วัตถุดิบมีตามนี้ เดี๋ยวจะลงไว้ใต้คลิป กดคำว่าเพิ่มเติมเข้าไปดูได้เลยนะคะ มะละกอดิบหนึ่งลูก ก่อนที่จะปอกเปลือกนำไปล้างน้ำทำความสะอาดก่อนนะคะ จากนั้นก็นำมาปอกเปลือก ใครมีมีดสไลด์ก็ใช้มีดสไลด์ เพราะว่าสะดวกและก็ง่ายดีด้วยค่ะ พอปอกเปลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำไปล้างน้ำอีกสักสองรอบนะคะ เพราะจะมียางของมะละกอเนี่ยติดอยู่ ก็นำไปล้างน้ำซะก่อน เวลาฝานชิ้นเนื้อของมะละกอ ก็หมุนไปแบบนี้แล้วก็เฉือนออก เฉือนชิ้นจะไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่มากไป เฉือนชิ้นพอประมาณ เนี่ยพอหมุนไปแล้วก็เฉือนไป พอเสร็จแล้วก็นำไปล้างน้ำอีกสักสองรอบ แล้วก็ตั้งทิ้งไว้ให้สะเด็ดน้ำก่อนนะคะ จากนั้นก็มาต้มน้ำ พอน้ำเดือดก็ใส่พริกแกงลงไป เอาทัพพีบี้ๆแบบนี้พริกแกงจะได้ละลายเร็วๆ รอให้น้ำเขาเดือดจัดแบบนี้ จากนั้นก็ใส่กุ้งที่เราตำเอาไว้ ใครจะตำละเอียดหรือว่าตำหยาบๆก็ได้ กุ้งนี้เป็นกุ้งที่เราต้มสุกแล้ว แล้วก็นำไปตำ จะทำให้น้ำแกงเขาข้นขึ้น แล้วก็ใส่เกลือป่นลงไปได้เลยค่ะใส่เกลือไปแล้วก็ให้เกลือเขาละลาย รอให้น้ำแกงเขาเดือดขึ้นมาอีกสักพักหนึ่งนะคะ จากนั้นก็ใส่มะละกอดิบลงไปได้เลย พอใส่มะละกอเสร็จยังไม่ปรุงรสชาตินะคะ เราจะตั้งทิ้งไว้แบบนี้ประมาณ สิบ นาที ให้มะละกอเขาพอมีความนิ่มขึ้นมาก่อนมีฟองก็ช้อนฟองทิ้งไปได้เลยค่ะพอตัวเนื้อมะละกอเริ่มนิ่มๆก็เตรียมปรุงรสได้เลยค่ะ ใส่น้ำตาลมะพร้าว น้ำปลา น้ำมะขามเปียกแบบเข้มข้นเลยนะคะ น้ำมะขามเปียกที่อยู่ก้นถ้วย แล้วก็ตามด้วยผงปรุงรส ใครจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ เสร็จเรียบร้อย พอทุกอย่างละลายก็ลองชิมรสชาติตามที่เราชอบ ใครอยากเติมเค็มเติมเปรี้ยวเติมหวานปานี้อีกนิดนึง ก็ตามชอบเลยค่ะ ต้องรอให้น้ำแกงเขาเดือดจัดแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นก็ใส่กุ้งสดลงไปได้เลย พอใส่แล้วไม่คนนะคะ แค่กดแตะๆแบบนี้ให้กุ้งเขาจมน้ำแกง วิธีนี้จะทำให้ตัวแกงไม่คาว ก็คือให้น้ำเขาเดือดจัด แล้วก็ไม่คนกุ้งตอนที่ยังไม่สุกนะคะ ปล่อยไปแบบนี้ให้กุ้งเขาสุก กุ้งเขาจะสุกง่าย แค่แป๊บเดียวก็สุกแล้ว เราจะไม่ต้มไว้นาน จะทำให้เนื้อกุ้งแข็งกระด้างไม่อร่อย พอทุกอย่างสุกดีแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายก็คือนี่เลยค่ะ มะนาวจะทำให้รสชาติเขากลมกล่อมมากยิ่งขึ้น แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย ปิดเตาแล้วก็เตรียมตักเสิร์ฟได้เลยค่ะแกงส้มยิ่งอุ่นยิ่งอร่อยนะคะ ใครจะทานกับปลาเค็ม ข้าวสวยร้อนๆ หรือว่าไข่เจียวสักจานหนึ่ง ยิ่งอร่อยค่ะ รสชาติกลมกล่อมเข้มข้นกำลังดี แกงส้มเขาจะมีสามรส เปรี้ยวเค็มหวานนิดๆ ลองทำดูค่ะ ทำไม่ยากเลย ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ ใครจะตกแต่งหน้าด้วยผักชีแบบนี้ก็ได้ค่ะ มาทานข้าวแกงส้มด้วยกันค่ะ